สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาออกหมายครับ มาจังหวัดเพชรบุรีครับ อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เอากรงติดมานำเก้าอันครับวันนี้ โอ้ย พอดีมาพ้อหมายงามๆครับผม พ้อหมายงาม กะไปเบิ่งหมายไว้แล้วครับ นะครับ กรงเหยียบครับ กรงเหยียบเอามานำเก้าอัน ตอนนี้กะไปเบิ่งหมายแล้วไหมครับบัดนี้ หมายงามๆครับผม นี่ครับหมายพี่น้อง หมายฮอยขดใหม่ๆครับผม ขดใหม่ๆครับผม ใส่เบ็ดข้างนี่ครับ มันสิมีโตบ่พี่น้องเอ้ย ผมว่าน่าจะมีโตนะครับ หมายหา นี่ครับ ทางย่างเลาะดิน ไอ้เลาะตม นี่มีหนูจักโตครับ ที่ฮอยขวยเก่าเพิ่นอยู่พุ้น นี่ทางเที่ยวหากินครับ นี่ใส่จักอันวะ ใส่จักสองอันครับจุดนี้ เพราะเทื่อเพิ่นมีคู่ อันนี้ครับ พอดีถือเข้ามานำสองอันครับ ผมนี่ใส่เป็นหมายเป็นหมายจุดไป ฉีดน้ำหอมเรียบร้อยครับผม พาไปเบิ่งหมายต่อไปครับพี่น้อง ว่ามันสิมีหมายงามบ่ เอา จุดนี้ใส่สองหลังนะครับ พี่น้อง หมายสุดท้ายครับ ใส่มาแล้วเจ็ดหลังครับ หลังที่ 8 ที่ 9 มาใส่จุดนี้ครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้ ถ่ายหลายบ่ได้ครับ เดี๋ยวใช้เวลาหลายเกินไป ถ่ายเฉพาะหมายงามๆนะครับ เพราะว่าผมมาเบิ่งหมายไว้แล้ว ตรงนี้ก็น่าจะมีตัวแล่นนะครับ เพราะว่าเห็นฮอย เห็นทางเที่ยวชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นฮูเช้าเดี๋ยวผมเต้นขำต้นนี่ครับ ฮอยเป็นเที่ยว ผมมีใส่สองข้างครับ เป็นตอ อึ๊บ เขาเจ้าใส่ด้วงไปครับ เพิ่นบอกดักได้เลย ดักได้เลยพะนะ ด้วงมันเป็นด้วง ด้วงเป็นด้วงแบบด้วงไม้นะครับ เหลือสองหลังครับกรง เบิ่งนำกันครับนี่ นี่ครับ เพิ่นเผาแต่เหิงบ่รู้ แต่ว่ามีฮอยหนูแล่นอยู่ครับ อย่า ฮอยทางหนูแล่นอุลุๆๆเลยครับ นี่ครับ ฮอยทางแล่นมา อาดาอาดาพุ้น ออกพุ้นเลยครับ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ครับ น่าจะมีฮูในนี่แหละ นี่ฮูไหม จากใหญ่ขึ้น นี่ครับ ฮูทางนี้ก็มีอันหนึ่ง ฮูทางนี้ออกมาทางนี้ครับ เป็นไหนใส่ด้วงเหมือนเช้านี้ นี่ครับ ทางนี้แล่นออกมาแปนมิลลินนี่เจ้ะ พี่น้อง เจ้ะ เป็นห้องหลุดๆมา นี่ครับ ห้องหลุดๆมาเลย ขออนุญาตใส่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวค่อยถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ ครับพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ทางออกมานี่ครับ นี่ครับ ใส่ดักทางเพิ่นไว้เลยครับนี่ ใส่ดักทางเพิ่นไว้เลย ใส่หนึ่งนี่ทางหลังหนึ่ง ว่าผมเหยียบเพิ่นเหยียบผมเหยียบมันตัวนี้ไหม เหยียบทางออกมันตัวนี้ ใส่นี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้มันนี่ล่มแต่ว่า นี่ครับทางออกมาทางนี้ครับ ทางออกมานี่ เดี๋ยวมาเข้านี่ครับทางออกมานี่ เนาะจังได้กะ อื่นเสาร์ยานกันครับผม บ่ได้มาตอนกลาง คืนนะครับ เพราะว่ามันเป็น พื้นที่ส่วนบุคคลเพิ่นเขามาขอเจ้าของเลยละครับ เอาจังได้กะมื้อเสาร์มายามนำกันนะพี่น้องเนาะ โอเคครับ มื้อเสาร์เจอกันเลย สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับเช้านี้อยู่ที่เพชรบุรีครับผม พาพี่น้องไปยามหนูกันครับวันนี้ ใส่ไปตรง เอามาในใส่เก่าอันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่านี่ไม่ตัวเขาวะ หนูเพชรบุรีเป็นนี่เขากี่ไต่ปะ ใช่ไหม โอ้นิ่งได้ครับพี่น้องเลย แม่ม หนูบ่เขาสิวะ หนูว่ากินกี่ไต่วะ เอาเขาอยู่ครับเขาอยู่ แม่งเอากันเลยเว้ย เรียบร้อยครับหน้าปากรูเลย นี่ครับปากหู เหมือนจะมานะครับเพราะว่าท่านแจ้งมาไหน เรียบร้อยดีครับโอ้โห เบลอเลย ใส่สองอันเข่าอันเดียวครับพี่น้อง เข่าเดียวก็ยังดีครับ ไม้เป็นไม้เลาะนะครับ ต้องใส่ยางไก่จังหน่อยเอ้ยต้องขับรถมาใส่ไก่จังหน่อยครับ โอเคครับไป ดูชุดต่อไปครับผม ไปดูอีกจุดนี้ครับ สองลังครับผม ที่ไม่ตัวเขาวะ หน้าเขากำลังไถปั้นว่านนะครับ หน้าเขตนี้เป็นเขต แบบน้ำก้อยครับน้ำทะเลดันน้ำเกลือ ผมใส่ไปใส่ละ น้ำทะเลเขาเขตน้ำทะเลนะครับ ที่ทะเลดันขึ้นมาเป็นน้ำก้อยครับแต่ว่าปลานี่ปลาหลายหลาย เป็นปลาหมอข้างดำส่วนหลายครับ กรงปิดครับ อีหยังน้อบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย กรงคือปิดแบบนี้ หนูยังเข้าวะ ถาดเลยครับ อีกหลังหนึ่ง กรงปิด ก็ปั๊บ หนูยังเข้า เขียดถึงหนูทองขาวเข้าก่อน ขวยเก่านะครับ ขวยเก่า ฮูมีหยากไย่แล้ว ผมเลยบ่ใส่ ผมเลยมาใส่อีกจุดหนึ่ง นี่สิพอได้กินบ่ นี่ใส่ละ ผมใส่วะ ผมใส่ใส่ละ ไม่ใส่ละพี่น้อง ผมใส่ไปใส่หน้าพี่น้องบัดนี้ เอ้า บ่ได้เฮ็ดหมายซะแหม อันนี้ บ่แม่นนะครับ ถอยขึ้นครับ ผมว่าผมบ่ได้ใส่เลิกปานนี้นะ กรงนี่เจอแล้วครับ เอ้า มีตัวอยู่ โอ้ นกเอี้ยงเข้าพี่น้อง โอ้ย เนาะ ห่ามึงเอ้ย นกเอี้ยงคือบางอย่างนำฮอยหนูจั่งซี้ เอา ลั่นตัวแบบเนี้ย โอ้ยเนาะ <laughs> เอ้า ไปยามกันต่อครับพี่น้อง ไปแล้ว สี่หลัง เอา ตรงนี้หลังหนึ่งครับ โอ้ อยู่มุมบ่อมันครับ ไกลไปได้ก็แหกเข้าไปพี่น้องเอ้ย ถึงย่าน โอ้ย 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 เอา ไปเด้อ ไปเด้อ ไปทางมันเด้อสัว กรงดิ้นๆ ครับ กรงดิ้นๆ ก็เข้าดีครับ โอ้ หนูงามครับตัวนี้ โอ้โห บิ๊กๆ เลยครับ แม่ง ดุบักคักครับผม แม่ง ค่อยกัด ค่อยกัดขี้ไตครับพี่น้อง โอเคครับ ไปกันต่อครับผม เหลืออีกสี่หลัง ไปดูจุดนี้อีกครับผม โอ้ อากาศเย็นครับ ก็เจ้าหว่านข้าวว่านนี่ แบกถุงปุ๋ยยิงยุยิงยุมา ใส่หลังเดียวครับตรงนี้ เอากรงมาหน่อยเกินไปครับ กรงผมเดี๋ยว กรงผมไปใส่พี่น้อง เอานี่ครับ เจอแล้ว โอ้ย เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดี เข้าสิครับผม หมายกัดหญ้าข้ามทางงามสวยๆ ขนาดนี้ หนูน่าจะอยู่ในป่านี่ครับ โอเคจ้ะครับ ไปใหญ่ๆ กัน มองละอันสองอันไป บ่ได้เอากุ้งมาหลาย โอเคครับ ไปกันต่อครับผม ไปต่อครับผมพี่น้อง พระเจ้าตัดหญ้าอยู่พุ้นครับ เลยบ่ได้ถ่าย ถ่ายเข้าใกล้ๆ หมายเลยครับ กล้องสั่นนะครับพี่น้อง ขนาดใส่ไมค์กันสั่นก็ยังสั่นอยู่ แม่งบ่แม่นเพิ่นมาตัดหญ้าบ่ล่ะติ เขาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ลองดู ว้าย หนีแล้วครับหนู ผ่านเลยครับ หนูใหญ่หนีแล้วติคือ โอ้ย งามๆ เลย ว้า พี่น้องเนี่ย เมื่อวานเพิ่นมาตัดหญ้าเพิ่นเนาะพ่อ เพิ่นมาตัดหญ้าครับ หนูใหญ่หนีเบิดเลย โอเคครับ ไปกันต่ออีกสองหลังครับผม จุดไฮไลท์สุดท้ายสองหลัง ดูจุดไฮไลท์สองหลังสุดท้ายครับผม โอ้ ปลาหลายแถวนี้ครับ เพิ่นปล่อยน้ำออกนา เพิ่นดิกำลังปั่นนาครับ หว่านเลยครับนี่ กำลังขึ้นหนูลงกิน มาดักให้หน่อยครับ อุ้ย ล้ม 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 มันนี่เข้าปะครับ กับหนูหมายแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวห้อยขี้มันพี่น้อง ห้อยขี้อาญะอาญะอยู่ นี่มันเข้าให้ผมบ่ มันจะเข้าให้ไง ใช่ละผม กง ไม่หนูก็หลุดตั้งสี่น้อพี่น้องไอ้หนูอีหยังวะ หนูอีหยังมาบัดนี้พี่น้องก็สิออกได้วะ พลาดได้ครับ นี่ มันก็ได้เปิดได้ เปิดบ่ได้นะหนูอีหยังวะหนูน้อยดีวะ ลูกหนูมั้งครับ โอ้ ไม่อันนี้บ่เข้าพี่น้องเลย พลาดเลยครับ สองอันสองพลาดเลย บ่เข้าเลยครับ หนูไม่หนูหน่อยนั่นเป็นผมว่านี่ บ่ยอมใหญ่หนี เอาเขาเจ้าใส่ดวงนะครับดวงบ่เข้าเลย โอ้ยบ่เข้าได้ครับเด้อ พลาดครับผมจุดนี้ ออกได้ยังไงน่าจะเป็นหนูหน่อยนะครับเอาบ่เป็นหยังครับ พอได้อยู่ได้กินข้าว สรุปยอดกันครับบัดนี้ สรุปผลงานเช้านี้ครับผม กับหนูพุกไง3ตัวเลยครับ รอบนี้ กรงนี่น่าจะเป็นหนูน้อยนะครับเขา ห้อยกัดหญ้าเต็มอาญะเลยครับ มันจะเป็นลูกหนูเขา พอได้อยู่ได้กินครับ นกเสือกเขามาเข้าตัวนึงอีกครับ นกเนี่ยโอ้ ตอดมือ นกตัวนี้ที่ปล่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับพอได้อยู่ได้กินครับผม กับหมายเพชรบุรีครับ อำเภอบ้านแหลมครับผม ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม อีสานพรานสปอร์ตครับ เบิ่มหนาว่างครับ โอเคครับท่านใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อให้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ